บันทึกธรรม เป็นธรรมเมตตา จากพระครูบาเจ้าบุญชุ่ม ญาณสวโร อรัญญวาสีภิกขุ ที่ได้บันทึกไว้ ในขณะที่เข้าพรรษา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ณ ถ้ำมหาโพธิสัตว์ราชคฤห์ เมืองงาว จังหวัดลำปาง ข้าพเจ้า นางพันสิริกุลนาสิริ ได้รับเมตตา ให้จัดพิมพ์และอ่านบันทึกเผยแผ่แก่ศิษย์และผู้สนใจทั่วไป โดยจำแนกสาระบันทึกธรรมเป็นสามตอนดังนี้ ตอนที่หนึ่ง สุขแท้ด้วยธรรมบารมี ตอนที่สอง วิถีแห่งอมตะธรรม และตอนที่สาม ธรรมอันเป็นนิรันดร์ ตอนที่หนึ่งเป็นการกล่าวถึงธรรมบารมี แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตอนที่สองจะกล่าวถึงองค์ธรรม ที่ใช้ในการเจริญสมาธิภาวนา และตอนที่สามจะกล่าวถึงคติธรรมที่ควรตรึกระลึกและนำไปทบทวนใช้ในชีวิตประจำวัน บทนำ แห่งธรรมสาระจากดวงใจอันบริสุทธิ์ ของพระครูบาเจ้าบุญชุ่ม ญาณสวโร อรัญญวาสีภิกขุ ความว่า ข้าพเจ้าขอนอบน้อมสักการะบูชาวันทากราบไหว้ แด่องค์สมเด็จพระบรมศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้า พระผู้มีพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่ง ทรงนำสัตว์โลกทั้งหลาย ให้พ้นจากทุกข์ในวัฏสงสาร ให้ถึงฝั่งข้างหน้า คือพระนิพพาน อันเป็นอมตะสุขอย่างยิ่ง ข้าพเจ้าขอน้อมกราบไหว้ พระพุทธเจ้าพระองค์นั้น อันมีพระคุณหาที่สุดมิได้ ด้วยเสียงกล้าวในการทุกเมื่อ ขอน้อมกราบไหว้บูชาอย่างยิ่ง ซึ่งคุณพระสัทธรรมเจ้า อันมีพระคุณหาประมาณมิได้ ขอน้อมกราบบูชา ด้วยเสียงกล้าวในทุกการเมื่อ น้อมกราบบูชาคุณพระสงฆ์ อริยสาวกของพระพุทธเจ้าผู้บริสุทธิ์ดีแล้ว ขอบูชาด้วยเสียงกล้าวในการทุกเมื่อ ขอบูชาคุณ บิดามารดา คุณแห่งครูบาอาจารย์ด้วยเสียงกล้าวในการทุกเมื่อ และขอเมตตาจิตอันบริสุทธิ์แด่ลูกๆทุกคน และคณะพุทธศรัทธา ผู้มีบุญ ผู้ใจบุญทั้งหลาย บันทึกธรรม พระครูบาเจ้าบุญชุ่ม ญาณสวโร อรัญญวาสีภิกขุ ตอนที่หนึ่ง สุขแท้ ด้วยธรรมบารมี บัดนี้เป็นเวลาอันมงคลยิ่ง ที่พวกเราจะได้นำคำสั่งสอน ของพระพุทธเจ้ามาแสดงบอกกล่าว ให้เป็นแนวทางปฏิบัติ เข้าสู่พระนิพพาน ขอให้ทุกท่านจงตั้งจิตอันสงบ ฟังข้อธรรมนี้ด้วยความเลื่อมใส เพื่อให้เกิดประโยชน์ในการดำเนินชีวิตประจำวันของท่านทั้งหลาย อันเราจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์ก็ยาก จะมีหูดี ตาดีก็ยาก จะได้เกิดมา พบพ่อดีแม่ดี ครูบาอาจารย์ที่ดีก็ยากนัก จะได้มีอายุยืนยาวถึงวันนี้ก็ยาก จะได้มีจิตเลื่อมใส ในคุณของพระรัตนเจ้าทั้งสามก็ยาก จะได้ฟังพระธรรมคำสอน ที่เป็นสัจจะจะนำให้พ้นจากความทุกข์ก็ยาก เราจะได้ปฏิบัติธรรมกรรมฐานวิปัสสนาให้รู้แจ้งเห็นจริงจึงยากที่สุด บัดนี้เป็นโอกาสอันดี เป็นบุญกุศลอย่างยิ่งของเรา ที่ได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนา ขอให้ทุกท่าน ทุกดวงจิต ทุกวิญญาณ จงอย่าได้ประมาทในชีวิตประจำวัน จงตั้งสติให้ดี ทำหน้าที่ให้ถูกต้อง ตั้งจิตให้ดี ให้เกิดความศรัทธาในคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นคนกตัญญูรู้คุณของพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ รู้คุณแผ่นดิน ทำคุณประโยชน์แก่ตนเอง ญาติพี่น้อง ทำประโยชน์ให้ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ขอให้ทุกคนจงหมั่นตรวจสอบตัวเองอยู่เสมอว่า เราได้ทำสิ่งดีอะไรไว้บ้าง ถ้าไม่ได้ทำก็ขอให้รีบขนขวาย สร้างบุญกุศล มีจิตยินดีในการให้ทาน รักษาศีล ฟังและปฏิบัติธรรม เจริญเมตตาภาวนาอย่าได้ขาด ให้พิจารณาถึงสังเวควัตถุธรรมแปดประการ อันเป็นธรรมที่ควรแก่การสังเวชใจ เร้าเตือนจิตสำนึกมาในทางกุศล ซึ่งประกอบด้วย ชาติ ชรา พยาธิ จุติ อัปปยังอติตะ อุปติภพ ทุกขังอิธานิ อาหารคเวสิทุกขัง แปลว่าการเกิดก็เป็นทุกข์ การแก่ชราก็เป็นทุกข์ การป่วยไข้เจ็บก็เป็นทุกข์ มรณะการจุติตายไปสู่อบายภูมิทั้งสี่ก็เป็นทุกข์ อดีตอันล่วงมาแล้วในวัฏสงสาร เราก็ได้เกิดตายเป็นทุกข์อย่างนี้ นับภพนับชาติมิได้ และตราบใดไม่ได้เข้าถึงพระนิพพาน ในอนาคตการภายหน้า ก็จะต้องเกิดตายอย่างนี้ อีกทั้งในปัจจุบันนี้เราแสวงหาอาหารมาเลี้ยงชีวิตก็เป็นทุกข์อยู่ตลอด ให้น้อมจิตพิจารณาดูรูปนาม สังขารนี้ไม่มีแก่นสาร น่าเบื่อหน่าย ให้มีจิตยินดีซึ่งพระนิพพาน อันเป็นบรมสุขอย่างยิ่ง ที่ไม่มีการเกิด แก่ เจ็บ ตาย ให้พิจารณาถึงกรรมของสัตว์ทั้งหลาย และกรรมของเราว่า มีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นทายาท เรามีกรรมเป็นแดนเกิด เรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ เรามีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย เราทำกรรมอันใดไว้ บุญหรือบาป ดีหรือชั่วก็ตาม เราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นแน่นอน ให้พิจารณาตลอดทุกคืนวัน ขอให้รีบสร้างแต่กรรมดี ให้จิตเราเบาจากความอยากเป็นอยากได้ อยากมีอยากเอา ให้จิตเราหายจากความโกรธ ความแค้นเคืองใจ ไม่พอใจ พยาบาท อาฆาตก่อเวร ให้จิตเราเปิดแจ้งสว่างไสว ไม่ลืมตัวเมาตนจนเกินไป ให้รู้ว่าวิชาเกิดปัญญาเกิด ความมืดความหลงดับไป ให้มีจิตสว่างเปิดใจกว้าง มีความรักเมตตาสรรพสัตว์ทั้งหลาย มีความปรารถนาให้สรรพสัตว์ทั้งหลายได้ดี มีความชุ่มชื่นเบิกบานใจ เมื่อถึงเวลาสัตว์สังขารจากไป ดับหายไป ก็ทำจิตวางเฉยอยู่ได้ เพราะว่าสัตว์ทั้งหลายย่อมเป็นไปตามกรรม แล้วให้ทำจิตพ้นจากโลกธรรมแปดประการ คือมีลาภก็เสื่อมลาภ มียศก็เสื่อมยศ มีสรรเสริญก็มีนินทา มีสุขก็มีทุกข์ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ ย่อมไม่เที่ยงแท้แน่นอน เหมือนมายากล เปลี่ยนแปลงไปตลอด อย่าได้ยึดถืออะไร ทั้งสุขทั้งทุกข์ก็ไม่ถาวร น่าเบื่อหน่ายในโลกนี้ มีจิตยินดีซึ่งพระนิพพาน ที่เป็นแดนสุขเกษมยิ่งนัก